มาแล้ว ไหนดูจิ นี่ อันนี้ข้าวเมนูค่ะทุกคนนี่
ไม่รู้จัก
จะเป็นน้ำหอมทุกคนนี่นี่นี่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่อง
Maenu channel
ค่ะ ค่ะพอดีว่าแล้วก็เดี๋ยวนะ จ้านี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะการยุ่งเหมือนเดิมค่ะพอดีว่าแล้วก็เดี๋ยวนะนวลกำลังแต่งหน้าแต่งตัวอยู่เด็กๆนะกำลังแต่งตัวจะออกไปข้างนอกทุกคนนะจะออกแต่ว่ามีเกอรี่มาส่งของเลยก็เดี๋ยวนะก็ มีน้องสาวนะกาโทรมาบอกว่า ฮัลโหล เดี๋ยวจะมีของมาส่งเนาะกามีของฝากมาเล็กน้อยในโอกาสวันเกิดนะทุกคนนะตอนนี้เกอรี่มาส่งของไว้หน้าบ้านทุกคนเดี๋ยวออกไปดูสิ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะไปดูกันเลย มาแล้ว ไหนดูจิ นี่ ไหนพี่โซเฟียเอามาดูจิ นี่มาแล้ว มากันแล้ว มาเดี๋ยวเราจะไปดูของกันว่าข้างในมีอะไรนะ นี่มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกก่อนนะต้องบอกเรื่องราวก่อนนะทุกคนนะก็ว่าจริงๆมันเป็นวันเกิดเมนูนะถ้าทุกคนได้ดูคลิปนะก่อนหน้านี้นะเมนูก็ไปชายทะเลนะไปนั่งกินข้าวกับ เด็กๆแล้วก็กับคุณสามีนะทุกคนนะก็เป็นมือเล็กๆเนาะแล้วก็นี่วันนี้ น้องสาวค่ะทุกคนน้องสาวก็โทรมาบอกว่าอัลโหล เฮ้ เธอฉันมีของฝากนะฉันมีน้ำหอมไปฝากเธอ แต่ในร่างนั้นจะมีอะไรของเด็กๆกันก็จะมีเพิ่มมาทุกคนก็กระบอกหลวงหน้าแล้วแหละกะโอเควันนี้เข้ามาแล้วนะนางนี่ นี่ ก็วันนี้ข้องก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเด็กๆรุ่นมากตอนนี้ว่าจะมีอะไรเป็นของเด็กๆนะทุกคนนะส่วนข้อเมนูอะเมนูโรแล้วแหละว่าคือน้ำหอมทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเด็กๆจะได้อะไรมั่ง ไป มาแกะดูกันแกะดูแกะดู
แฟนติดหัว อ่ะ แล้วอันนี้เก็บได้ไหม
แกะเร็วเย้
นี่แฮกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เอาหนึ่งสองสาม
And his name is John C.
นี่ ว้าว นี่ทุกคน ก็จะเป็นของกินเล่นเด็กๆนะทุกคนนะเป็นขนมเล่นเนาะ เป็นขนมกินเล่นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรมั่ง เอาพี่โซเฟียดูนี่อย่างที่หนึ่ง
ป่าเพน่
นี ก็จะเป็นปลาแผ่นเนาะนี่
สาลา
เอาอันที่สองตึงตึงตึง สาหร่าย อุ้ยอะไรเนี่ย
หมู
<laughs> นี่
โล
นี่มาอีก นี่ดูสิ
โอ้
นี่
เย้
เย้ ได้ก็ลองอันนี้ค่ะ
ทำไมเล่นสไปเดอร์แมนไม่ได้
เย้ ก็ นี่ทุกคน น่ารักมากเลยมีแต่ของน่ารักน่ารักเป็นของกิน จ้า นี่ อุ้ยเด็กๆ
มันสุดกระบอกไอ้อะสิ
<laughs> สวย เด็กๆชอบไหมล่ะนี่
ไป
โอ้ยชอบแล้วนี่
ดูได้
นี่ค่ะนี่ เป็น จ้าโอ้ยไล่ชิ้นไล่ยางคน
ว่า
เดี๋ยวก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> ตึงตึงตึง มาแล้วอันนี้ข้าวเมนูค่ะทุกคน
ไม่รู้จักเลยก็
นี่ จะเป็นน้ำหอมทุกคนนี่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 กรองน่ารักมาก คืออะไร so sexy น้องเปียคะ เน่ดีใจไหมโอ้ยเยอะแยะ ดีใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาขอบคุณนะแอลก่อน น้องอันนี้ขอบคุณนะแอลก่อนลูก อันนี้ ขอบคุณนะแอลก่อนลูก นี่ดูของเยอะแยะมากต้องไม้เด็กๆนี่ส่งไม้บอยมาค่ะ
แฮร์รี่เกะ
นี่ค่ะข้องในกรองนะคะตอนนี้เราก็เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็เป็นข้องขนมกินเล่นเด็กนะคะแล้วก็จะมีน้ำหอมเนาะน้ำหอมกับโอเคน่ารักมากเลยก็ ข้องที่ส่งมานี่นะคะก็เป็นข้องน้องสาวหนูเองนะทุกคนนะก็เป็นข้องน้องแอล ขอบคุณนะน้องสาวที่รักนะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ พ่อขอบคุณแม่ขอบคุณ น้องสาวขอบคุณพี่ชายขอบคุณน้องชายทุกคนนะคะก็ปี วันเกิดปีนี้นะทุกคนนะรวมทั้งเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะทุกคนให้คำอวยพรหนูมาเยอะมากทุกคนนะต่อให้เป็นแก่คำอวยพรทุกคนนะหนูก็มีความสุขมากนะทุกคนนะก็ไม่จำเป็นว่าต้องมีสิ่งของอะไรมากมายนะแต่นี่คือน้องสาวตั้งใจ ให้เป็นน้ำหอมมาทุกคนหนูก็ดีใจมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ นี่ตอนนี้มีแต่คนอยากโชว์ของทุกคนนี่ ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราได้น้ำหอมมาแล้วนะเราจะมาแกะน้ำหอมดูกันทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยทุกคนนะว่ามันจะหอมมากขนาดไหนนะแกะเลยแกะเลย เดี๋ยวดูเนาะ
แดง
อู้ รู้ว่า ไม่ร่วง
โอ้ย
เดี๋ยวรู้
นี่น่ารักมากๆเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ ออกมาแล้ว
อุ้ย
ค่ะ
แล้วก็รู้จัง
ห้อมตั้งแต่ยังไม่เปิดขวดทุกคนนะหอมมากๆ เต็มกล่องไปหมดเลยอะ
โอ้
เต็มกล่องไปหมดเลยอะ
หอมจริง
โอเค เดี๋ยว
เกี่ยหนองด้วย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูนะ มาดูโอ้ย นี่ ขวดน่ารักมาก อันนี้บอกเลยชีด หอมมากทุกคนหอมตั้งแต่กว่ายังไม่ได้ชีดเนาะเดี๋ยวเราจะมาชีดกัน นี่ หอมมากทุกคนเดี๋ยวเด็กๆอยากชีดเลยเอาชีดเอามา แน่ ขยี้ขยี้ เอาพี่โซเฟียด้วย ให้พี่โซเฟียด้วย ปึ๊บขยี้ขยี้ หอมไหม หอมไหม หอมหมาค่ะทุกคนนะนี่ เดี๋ยวไอ้ได้ไปกินอมยิ้มเล่นก่อน ขอให้ทุกคนนะคะได้รับพรที่ว่าอวยพรหนูมาทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะก็ไปแห่งวันใดก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนตอนนี้เด็กๆกินกันแล้วทุกคนนะ พรแหนประเสริฐกะคอยกลับไปห้าถูกฐานนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่โซเฟียน้องอันนี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนายออกกันเร็ว ขอบคุณค่ะ น้องอันนี่กราบเลยค่ะวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย